ภายใน 3 เดือน ถ้าพวกคุณยังลดน้ำหนักลงไม่ได้นะผมจะไม่ทำแค่สั่งย้ายพวกคุณอย่างเดียว แต่จะทำให้พวกคุณไม่ต้องเป็นตำรวจอีกเลย
สุขภาพร่างกายอ่อนแอ มีความเสี่ยงโรคหัวใจไตไขข้อเบาหวานความดันไม่ผ่านการประเมินกูว่าตายเหอะ
พวกเราเพิ่งเกิดบนดาวปิดดวงปะวะ
อะไรของมึงวะ
ไม่เคยได้ยินเหรอถ้าหนัก100 โลบนโลกเนี่ยบนดาวอังคารหนักแค่38 โลเองนะเว้ย
ดูทรงแล้ว 3 เดือนพวกจ่าไม่รอดแน่ ใช้วิธีผมดีกว่า
มื้อเช้าไข่ต้ม2ฟองละ55 แคล มื้อกลางวันอกไก่ละ87 แคล ปริมาณโปรตีน35 กรัม
ยุ่งยากขนาดเนี้ยหาแดกกันไหนวะ
หาแดกได้ที่นี่แหละ
ครับ แดกที่นี่ก็ได้ครับ เราก็พิสูจน์ให้ผู้กองเห็นสิวะว่าพวกเราอ่ะแม่งของจริงเว้ย
นี่มีน เทรนเนอร์ที่จะมาช่วยพวกจ่าดูแลเรื่องลดน้ำหนัก
มีนยังไม่กลับนะครับ กลับไก่แคนไหมครับ ไอ้แคนกลับบ้านทางเดียวกับมีนเลยครับ
มีนอยู่คอนโดตรง
ไอ้แคนกลับบ้านทางนั้นเลยครับ กลับกับเพื่อนผมดีกว่าครับ ปลอดภัยครับ
พวกจ่าไปสอบปากคำชาวบ้านแถวนี้ ดูว่าใครมีเบาะแสอะไรที่พอจะสาวถึงตัวคนร้ายได้บ้าง
ครับผม
จะถามเรื่องปล้นนะครับ
ปล้นอะไร
ปล้นรถขนเงินครับป้า
เมื่อไหร่
เมื่อเช้าครับ
คนร้ายกี่คน
สองครับป้า
ปล้นไปเท่าไหร่
5 ล้าน
ขอบใจมากที่ให้ข้อมูล
ครับป้า
คนนี้คนร้ายเว้ยมึงไม่เคยดูหนังเหรอวะ สุดท้ายอ่ะคนร้ายแม่งคนใกล้ตัวเว้ย
เลอะเทอะแล้วมึงอ่ะ
หักมุมไง หักมุม
คนรอบตัวมีน่ะไม่ค่อยชอบตำรวจ
คนเกลียดตำรวจอะเรื่องปกติอยู่แล้ว
แต่บางคนก็ชอบตำรวจนะ เพราะว่าตำรวจบางคนเนี่ยก็น่ารักดี
โอ้ยขอแรงกว่านี้หน่อยไม่ได้ไง เออแรงดี